เดี๋ยวนะ นั่นใครกันนะ ข้าไม่เคยเห็นวรยุทธ์เหาะซ่อนเร้นแบบนี้มาก่อนเลย มันเงียบเสียจน ราชินีเมคาโลหิตตัวจับไม่ได้ เดี๋ยวนะนั่นมัน ไอเด็กนั่นมันมองอะไรกัน ฮะ ข้าใช้พลังไปตั้ง 70% ใครที่มันกล้ามาขัดจังหวะข้า เฮ้ยเป็นแกเองสินะรับนี่ไปยี่ แกนี่เองดื้อดึงจริงๆเลยนะไอ้เวรเอ้ยเหมือนว่าข้าน่ะจะเสียเวลาที่นี่มากเกินไป เฮ้ย เฮ้ยจ้าเฮ้ย เฮ้ย การต่อสู้ระหว่างผู้เชี่ยวชาญทั้งสองคน ข้ามองไม่เห็นแม้แต่ใบมีดของพวกเขา แต่ทว่าราชินีเมคาโลหิตก็สามารถจะปัดป้องเขาได้ทั้งหมดเหลือเชื่อเลย นี่เจ้านี่มันน่ารำคาญจริงๆ ราชสีห์คำราม เฮ้ยโน่ แม่งเอ้ย ราชินีเมคาโลหิต ซอนวูฮะไอ้สารเลวไอ้ หยุดทำให้ข้าน่ะไล่ตามแกไปทั่วทั้งกังโฮได้แล้วนะ ข้ารู้แล้ว นั่นมันจักรพรรดิดาบจุงยีมุนนี่เองหนึ่งในสองของ8จักรพรรดิยุทธสวรรค์ผู้รับใช้รัฐบาล ชายผู้ได้รับฉายาว่าจักรพรรดิแห่งดาบทั้งที่เป็นนักกฎหมายเป็นอัตลักษณ์ของนักกฎหมายที่ปรากฏตัวที่นี่ พระเจ้าช่วย เจ้านั่นสามารถจะทำแบบนั้นได้ยังไงกันเนี่ย <laughs> แกนี่สุขุมดีนะสำหรับสุนัขล่าเนื้อแก่ๆน่ะแกน่ะสังเกตว่าข้าน่ะแอบเตรียมระเบิดเลือดในขณะที่ข้าป้องกันตัวอยู่งั้นสิ ไอ้เจ้านั่น มันปัดข้าด้วยราชสีห์คำรามก่อนที่มันจะระเบิดพลังโลหิตของข้าและพร้อมกับโจมตีข้าด้วยดาบดำทาคีของมัน แม้ว่าข้าจะสามารถต่อแขนของข้าได้อีกครั้งแต่ว่าการเคลื่อนไหวของข้าจะต้องถูกขัดขวางในบางครั้งอยู่ดี นี่เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่แน่ ข้าน่ะไม่รู้หรอกนะว่าแกน่ะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแต่ดูเหมือนว่าแกได้เปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาดที่สามารถจะต่อแขนที่ถูกตัดได้อีกครั้งแล้วงั้นสินะ แล้วมันจะทำไมฮะ ข้ารู้นะว่าจักรพรรดิดาบเวนนั่นมันไล่ตามล่าข้าไม่ใช่ว่าข้าน่ะกลัวมันหรอกแต่ว่าข้าน่ะแค่ไม่อยากเสี่ยงกับตัวเองโดยการต้องต่อสู้กับใครบางคนในระดับเดียวกันกับข้า ไอ้เจ้านั่นมันโจมตีข้าสำเร็จนั่นก็เพราะว่าข้าเสียเวลากับซองอูมุนมากเกินไป จักรพรรดิดาบข้าอยากจะฉีกแกให้เป็นชิ้นๆเหลือเกิน แต่ถ้าเด็กเหลือขอนั่นช่วยจักรพรรดิดาบนั่นความแตกต่างเล็กน้อยจะทำให้ข้าเสียเปรียบแน่นั่นน่ะไม่ดีแน่ ไอ้สุนัขรับใช้รัฐบาลก็แค่คนไร้ยางอายที่ไม่รังเกียจที่จะซุ่มโจมตีคู่ต่อสู้ของมัน ข้าไม่มีทางเลือก เฮ้ เราได้เจอดีกันแน่ไอ้หมารับใช้ของรัฐบาลไอ้ จำเอาไว้ให้ดีล่ะซองอูมุน3 ปีนี่แม้แต่ฝ่ามือจักรพรรดิก็ไม่อาจจะช่วยแกได้แน่ ฮะ บ้าเอ้ย นี่ก็3 เดือนมาแล้วตั้งแต่ที่ข้าไล่ตามมันโดยคำสั่งของราชกีกา ข้ามาอยู่ในสภาพที่นี้ซะเลยข้าได้ผลักดันตัวเองจนถึงขีดจำกัดแล้วงั้นสินะ ข้าควรจะพอใจที่ข้าสามารถตัดแขนของมันได้ในวันนี้ ท่านเนี่ยคือว่าไม่สิข้าขอขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือของท่านขอรับ ข้าเกิดจะเรียกเขาว่าจักรพรรดิดาบโดยที่ไม่ได้ตั้งใจซะแล้ว แล้วก็นะหลานข้าจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิแห่งการต่อสู้นั้นเกลียดชันตำแหน่งของแปดจักรพรรดิยุทธสวรรค์มากเลยการเรียกพวกเขาในตำแหน่งของจักรพรรดิกับผู้ใดก็ถือว่าเป็นการเหยียบหยามมาตรฐานของกังโฮแห่งนี้เพราะฉะนั้นถ้าได้เจอสองคนนี่ก็ระวังซะด้วยล่ะ เยอะ ทำไมเขาถึงไม่พูดอะไรเลยเนี่ย เงย ยาข้าหิวเด้อข้าตามไอ้เวรนั่นมาเนิ่นนานวันนี้ข้าต้องการพักผ่อนพาข้าไปที่โรงเตี๊ยมทีสิ ขอรับท่าน ข้าได้ยินเสียงพายุในท้องเขาเลยเขาแตกต่างจากตาของข้าโดยสิ้นเชิงเลยนะเนี่ย จากผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงทั้ง14 คนมี3 คนที่ทำงานให้กับรัฐบาลหนึ่งในนั้นก็คือเขา จุงยี่มุน เฮ้ยหิวเป็นบ้า